เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็มาอยู่กับเกม AVP Predator เออช่างแม่ง ก็นะฮะเอ้ยเปิดตัวก่อนเปิดตัวก่อนเอาไหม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  เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาอยู่กับผมแตงคนเดิมเพิ่มเติมคือกระเจียวเล็กนะครับผม ก็วันนี้มาเล่นเกมที่เปิดตัวเมื่อกี้นะ เฮ้ย เราไม่อ่านอะคือ กูอ่านไม่ออกอะ เร็วๆดิเปิดได้ไงวะ เฮ้ยเร็วๆขอตัดไปนะตัดไป เลือก Predator ก่อนเลยฮะ ผมอยากเล่น Predator เพราะผมชอบ Predator นะฮะ เสียงเด็กใช่ไหม ไปต่อเลยต่อเลย เร็วๆดิเร็วๆดิ มันก็จะเป็นเกมเนื้อเรื่องนะฮะ ผมอาจจะไม่แคสไม่จบก็ได้นะ ก็ไม่รู้เฮ้ยลดเสียงก่อนลดเสียงก่อนผมปิดเสียงผมไม่ชอบเสียงแม่งน่ากลัว มาใครจะมาไฟเดี๋ยวปรับก่อน ปรับแต่อันนี้เป็นเรียบร้อย มา เดี๋ยวเลือกดูสะบัดเมาส์ก่อนเฮ้ยไม่ใช่สะบัดเมาส์ดิ อะไรตามเหรอคิดว่าจะสู้เหรอสู้เหรอ อยากโดนดึงหัวใช่ไหม มา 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 บักกันนะ หน้ากากไม่เท่เลยอะไม่มีอันนั้นด้วยไม่มีปืนเอ้ยปืนมีนี่หว่าอ้าวไม่มีใช่ไหมละ เฮ้ยใจเย็นๆสิพี่น้อง เรายังไม่รู้จักกันเลยแล้วจะมาตีกันได้ไดโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยอีกครั้งหนึ่งนะเว้ย อ้าวไอ้สัตว์เอาดิเอ้ยเอ้ยตา มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ อ้าชิบหายละว้าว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 ขอโทษ เอาอย่างนี้ป่ะดึงไส้ โคตรเท่ ตาย ทำไมเลือดมี3 ขีดเอง ทุกทีผมเคยเล่นนะฮะแต่ผมลบแล้วโหลดใหม่ พอดีเนื้อเรื่องมันเข้มข้นดีนะ มันแบบสนุกฮะ เอ้ยเอ้ยขอโทษว้าวอีกแล้วอ่ะ อะไรเนี่ย โอ๊ย ฆ่าแม่งเลย ไม่เอาฆ่าด้วย แฮะ ไส้มา เดี๋ยว นั่นแหละต้องแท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 งแล้วก็ฟันดึงหัว โอ้โหนานมากเลย ผมเล่นมาแล้วอะยังไงมันก็ต้องตายอยู่ดีฮะสู้กับมันเนี่ยผมจะให้มันตีเลยแล้วกันอ่ะ ขนาดเลือดเต็มนะเลือดเต็มมันยังฟันครั้งเดียวตายอะโคตรโกงอะ มันกดอะไรวะ ดูนะเรื่องไปฮะเปิดเสียงหน่อย พอ Fuck you bitch <laughs> บัก headshot หน่อยสุดเถอะ นี่ก็จะเป็นพระเอก Predator ของเรานะฮะ ไปเล่นกันต่อเลยฮะผมจะเล่นโหมด Predator กับโหมดเอเลี่ยน2อันเท่านั้นนะฮะ แล้วผมจะจบคลิป ไม่ใช่จบแบบ จบ part นี้ก่อนนะฮะ ไป อยู่ดีๆแม่งเครื่องก็ระเบิดเฉย ไปเอาอาวุธเราก่อนฮะ บอกไว้แล้วนะฮะว่าผมเคยเล่นแล้วนะฮะ แล้วผมลบมาโหลดใหม่ ผมจะทำเป็นแบบผมไม่เล่นแล้วกัน เฮ้ย นี่เขาให้ทำอะไรอ่ะ ตีแม่งเลย <laughs> อันนั้นมันก็ไม่รู้กัน ไปไปไป มาเนาะน้อย อุ๊ย แก๊สตด ใครมาตด โอ้เหม็นชิบหายเลย เอื้อตายแป๊บ โอ้ตายไม่ได้เลย อือหือ อือหือ กลิ่นนี่หึงเลย โอ้ my goodness ไปทางไหนอะ สีฟ้า ผมชอบ อ้าว ถูกด้วย ก็ผมเล่นแล้วไง ผมก็รู้สิ <laughs> ไปต่อเลยครับผมแฟว headshot ไม่ headshot headshot อะไร มาต่อ อุ้ยทำไมเล่นเร็วจังวะ 4 นาทีแล้วอะ <laughs> โคตรเร็วอะ มาต่อ เฮ้ย มันช้าว่ะ บางทีผมอาจจะแบบ ไม่ได้เล่นหมดนะฮะ เพราะอะไรนะ มันมีภารกิจหนึ่งที่ผมเล่นไม่ได้เลย คือแบบขนาดชาร์จเต็มแล้วรอเป็นปีแม่งคนแล้วไงฮะ คนแล้วไงฮะผม กด B งี้เพื่อบล็อกนะฮะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ถีบอย่างนี้ แล้วก็ ถีบ แล้วก็คอมโบ อันนี้คือกดถ้าไม่ตายนะฮะ ก็รู้ไปแล้วนะฮะ นี่ เดี๋ยวกดให้ดู เอาดึงหัวกดเลย แม่งโคตรน่ากลัว ไม่ใส่หน้ากากด้วยไอ้เหี้ย Predator ไอ้เวร ไม่ กระทั่งไม่มีเสื้อไม่มีปืนนะฮะ คิดดูปะตรอปะรอจะจอ มาดิ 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 มาดิแฮะแฮะ เลือดลดนะฮะ ไม่ใช่เลือดไม่ลด ไม่ใช่ว่าไม่รัก พี่หมอน เฮ้ย เฮ้ย นาย เอ๊ะ ไม่เจ็บ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องเสียน้ำตา แฮะ แฮะ ผมคือไดริฟเฟอร์ ตื้อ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 ฮะโอ๊ย เจ็บนะเว้ยเฮ้ย อ่ะบล็อกบ้างเอาบล็อกบ้างบล็อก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  บล็อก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 อ้าว ทำไมนายไม่ใช่ฉันอ้าวหายเฉย The Matrix นี่ว่า The Matrix มาช่วยเว้ยเยดโด มาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยลบลบลบนี่ไปไปไป เฮ้ยทำไมมันบล็อกชิบหายเลยวะ พอได้แล้ว ถ้าเป็นภาพ 3D นี่จะหนุกมากเลยฮะ push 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 put in boot put in boot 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 แล้วไง boot แล้วทำไม boot แล้วใคร ขอท่าไม่ตาเอา ลูกซองลูกซองแล้วไงกากฮะผม ระดับนี้แล้วฮะมันกากเกินไปนั่นน้องเอาปืนไฟมาก็ได้ปืนไฟมันโหดกว่าละกันขอดึงตัวหน่อย ไม่เจ็บไม่ต้องร้องน้องไม่ต้องเสียน้ำตา ถ้าเป็นอะไรนักหนาเห็นแล้วบอกเข้าใจ เปิดก่อนฮะ นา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  ตื้อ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 เฮ้ยเดี๋ยว เรา spy ฮะ สายลับ007ฮะ007เที่ยวบินผี เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย เที่ยวบินผีบ้าบ้าบ้าอ้าวเห็นได้ไงวะอุตส่าห์ย่องแบบ หลบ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 เนียนแน่นอนเฮ้ย สวัสดี นายทำไมนายต้องตีเราด้วยโอ๊ยไม่ใช่ตีอ้าว วันนี้ฮะ อ้าวจะดวลดาบกับผมใช่ไหมฮะมาดิ อ้าวมาดวลดาบกับผมไหมว่าทำไมเลือดมันเป็นสีขาววะ งงตั้งแต่ผมเล่นมาผมงงมากเลยเนี่ย มันเป็นปีมันเป็นแบบศพเหรอศพแบบกะโหลกอย่างเงี้ยเหรอ มันโดนไอ้พวกนี้แม่งฟื้นคืนชีพศพไอ้พวกแล้ว เขาจะอยู่แบบสงบมึงก็ไม่ให้เขาอยู่สงบไอ้เวน อ้าวหวัดดี ผมต้องฆ่าคุณจริงๆฮะผมเป็นคนดีจริงๆแต่มันจำเป็นต้องฆ่าครับ ผมต้องรักษาโรคตรงหลังผมอีกอะ ดูดิเป็นรูเลยเป็นรูเลยดู <laughs> เป็นรู โรคกลัวรูนี่ว่า ผมจำเป็นฮะ <laughs> Headshot Double kill เฮ้ย double kill ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยจะได้ไปเล่นโหมดเอเลี่ยนไหมจะได้ไปเล่นเอเลี่ยนหรือยัง อยากเล่นเอเลี่ยนแล้วเอเลี่ยนเล่นง่ายกว่านะ เราเล่น <laughs> Predator เล่นง่ายกว่า มันยิงปืนได้ไง มันมีอาวุธแบบ มีหอกอะไรอย่างเงี้ย มีแบบล่องหนอะไรอย่างงี้มีสแกนว่าพวกมันอยู่ไหน เออ ไม่ต้องเตือน กูรู้แล้ว โอ้ย shit fucking bitch นี่ เรียบร้อย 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 โอ้ยขอโทษ ขอโทษ ทำผิด ผมทำผิดพาหัน มาตีมาดิ อ้าว อ้าว ตีต่อครับผม อ้าว เอาเกาะแตกมา มา เกาะแตกฮะ เกาะแตกแล้วเหรอ เกาะแตกแล้วเหรอ เกาะแตก อุ้ย มันไม่ให้ค่าเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อย เลเวล4บวกอะไร30เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ เราจะพบสิ่งสิ่งหนึ่งฮะ แล้วเราก็จะจบแล้ว วู้ มา jump scare ไม่คมไม่ตกใจอะ ไม่ตกใจเลย ไปเลยละก่อน เนื้อเรื่องมันจะติดกันเลยนะฮะ แบบเนื้อเรื่องมันจะติดกับเอเลี่ยนเลย ผมก็ต้องมาเล่นอันนี้ใหม่ โอ้ย อยากนออยากแท้ แรงตะเลิน ได้เจอไปข้างนึงชีวิตฉันยังดีงาม โดนแม่มึงแดกไปดิ โดนแม่มึงแดกไปดิ Predator อะไรวะ นักล่าไม่ใช่เหรอ แค่เอเลี่ยนกระจอกกระจอกเนี่ย เราจะรับบทเป็นเอเลี่ยนนะฮะ แต่ยังไงเราก็ฆ่าไม่ได้สักคนฮะ คือเนื้อเรื่องหลักของเราก็คือตายฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมตายให้ดู มาตายมา ดูตายแล้วมันจะมีเนื้อเรื่องให้ครับ ผมตีไปหลายครั้งแม่งไม่ตายเหี้ยโคตรควายเลย อ่ะให้ตี เฮ้ยมึงรีบตีเร็วๆดิวะ อุตส่าห์อยู่นิ่งนะเนี่ย โอ้ขอตีหน่อยนะ ตีหน่อยก็ได้ เพื่อความสะดวก อ่ะ มา มันจะเป็นเนื้อเรื่องฮะ ดู อ้าวเชิด เชิดตรงข้างหลังมันอะไรเป็นไข่แม่มันเหรอ น่ะ มันคืออะไรอ่ะ ก้อนเนื้อสมองเหรอ ไอ้พวกเนี่ยแม่งโคตรน่าหมั่นไส้เลย แม่งจับเอเลี่ยนมาขาย เหรอเล่น ใครแม่งจับเอเลี่ยนมาขายแม่งโคตรควายเลย เราจะได้รับบทเป็น รูอะไรวะ เฮ้ย อย่าคิดลึกนะฮะ ไอ้เป้าที่มันกลมๆสองอันนี่ก็ไม่ใช่นะฮะ อย่าคิดลึกฮะ ผมเล่นดีกว่า ก่อนที่คลิปมันจะเสื่อมเกินไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้า เมื่อไหร่จะได้วะ โอ้เชดตายแล้วเว้ย ไปละอ้าวติด กระโดด กระโดดแน่คนน่าเกลียดเลย นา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  กระโดดไม่ช่วยอะไรฮะ กระโดดช่วยให้ วิ่งช้ากว่าเดิมฮะ ปะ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  กราฟิกค่อนข้างสวยนะ เกมมือถือทำได้ขนาดนี้ก็เท่แล้วนะ เดี๋ยวไปหาท่อก่อนท่ออยู่ไหน เธอจะมาเมื่อไร ไปไปฮะผม กระโดดก็ไม่ได้ช่วยอะไร กระโดดในท่อมันช่วยเร็วขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราต้องย่อฮะ ผมไม่เคย ผมจะทำให้อันนี้ไม่รู้ตัวให้ได้ กับหัวหน้า เออเออเออ no รู้สึกไข่ดัน โอ้ my goodness ต้องไปหาหมอ เออ กูก็เป็นหมอลืมไป โอ้ไม่ no ใครก็ได้ ช่วยมาดันผม เออ อ่ะกู พี่เอกฮะ อยู่ไหน ผมเป็นงูแล้วฮะโอ้ย เฮ้ย ประตูอ๋อ เอาไปไม่ได้ อ๋อสวัสดี นาย เราทำอะไรนายไม่ได้หรอก มันก็มีปืนไม่ใช่ ทำไมไม่ยิงหัวใส่เลยวะ ควายชิบหายเลย ตาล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 า ไปดีกว่านานานา13 นาทีละ จบ chapter นี้เดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปเลยนะฮะ ไปกันเถอะ อ่ะ มาต่อกันเลย ตะกี้แม่มานะฮะ เดี๋ยวจบลืมไป จบ chapter นี้ผมจะตัด part เพียงเท่านี้นะฮะ ไป ต่อต่อต่อ เพราะโปรแกรมนี้มัน ถึง1 ชั่วโมงไหมไม่ถึงเนาะ ถ้า1 ชั่วโมงผมจะสดๆเลย ผมจะแบบถ่ายคลิปสดเลยไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ แม่มาเฮ้ย ยองยองฮะ แล้ว take ดาว ดาวนับฟ้าที่ลอยอยู่บนข้างฟ้า ไปดีกว่าจิโย เอเลี่ยนมันจะดีกว่าคือฮิวได้นะฮะ พออยู่กับฝูงเพื่อนแม่งมีเนี่ยมันเสือกมีปืนมันไม่ใช้ตอนเราเป็นงูอะโคตรควายเลย อ้าวหนีไปไหน ปิด อุ้ยมันกัดหัวเลยเหรอ ไม่มีแผล ไม่มีแผลสักหัวโคตรเอออ๋อ เนี่ย เอเลี่ยนหาอะไรไม่รู้ฉลาดชิบหาย กดปุ่มได้ ไปเลยลูกพ่อ ใครกับรูอะไรไม่รู้ ไปเลยลูกพ่อ เย่ ปืนอะไร จะโชว์ให้ดูทำไม เราไม่กลัว เราไม่กลัว เรามาสายโหดอยู่แล้ว ตรงนี้คือถ้ามันใหญ่คือแปลว่ามันมาแล้วนะ คือพวกนี้มาแล้ว ถ้าสมมุติไอ้ตรงข้างข้าง